ชุดผักให้ผลทุกชนิด เช่นพริก มะเขือ แตงกวา ถั่วพู ถั่วฝักยาว พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักกินผลทุกชนิด ท่านกำลังเจอปัญหาแบบนี้ใช่หรือไม่ ปลูกอะไรก็ผลผลิตน้อย น้ำหนักไม่ดี ปลูกอะไรก็ใบหงิก ใบด่าง ใบงอ มีเชื้อราในดิน เชื้อราทางใบทำให้ขายไม่ได้ราคา ขาดทุนย่อยยับ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วยธรณีสยาม ชุดผักกินผลประกอบด้วย นารายณ์พลิกแผ่นดิน 1 กระปุก นารายณ์สูตร 1 1 ขวด นารายณ์สูตร 2 1 ขวด และนารายณ์สูตร 3 1 ขวด ทั้งชุด 4 ชิ้น ปกติราคา 3,760 บาท พิเศษเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่รักรสพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิด 2,020 บาทเท่านั้น ที่สำคัญจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก แก้ปัญหาทางดิน ใช้นารายณ์พลิกแผ่นดิน 2 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางดินได้เลย ทางใบ ฉีดช่วงที่เป็นต้นกล้า ก่อนออกดอกออกผล ใช้นารายณ์สูตร 1 นารายณ์สูตร 2 ผสมรวมกัน อัตราส่วนสูตรละ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบทุกๆ 5 วัน ช่วงกำลังติดดอก ติดผล ใช้นารายณ์สูตร 1 นารายณ์สูตร 2 และนารายณ์สูตร 3 ผสมรวมกันในอัตราส่วนสูตรละ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบได้เลยธรณีสยาม ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน เห็นผลอย่างแน่นอน ด้วยชุดผักกินผลทุกชนิดลดพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทาง โทรหาบิ๊กแจ๊สและบิ๊กนุด่วนๆที่ 094-992-5458 และ 063-535-3345